สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดาค่ะ
ลูกแก้วค่ะ
ในที่สุดก็มาถึงวัน on air แล้ว
ที่จะได้มีผลงานให้แฟนๆได้แบบขำกัน
ใช
ให้ส่นุกให้มีความสุขไปพร้อมกับสิ่งที่เราตั้งใจสร้างสิ่งที่เรารักนะคะ
อืม
ก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ สนุกแน่นอน
เรื่องนี้เรียกว่าพลิก character แล้วก็อายุก็คือในตัวนิยายก็คือโตขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ เรียกว่าสลับเหมือนสลับบทบาทกันจากตอนแรกเขาเป็นพี่ตอนนี้หนูเป็นพี่บ้าง ก็จะ
ดีใจอะดิ
ไอ้ก็นิดนึง ก็จากที่หนูเป็นคนที่คอยตามตื้อเขา ก็สลับมาเป็นเขาตามตื้อหนูบ้าง
ใช่ค่ะก็เหมือนตัวพิมพ์เองอะค่ะมีพี่ปริมเป็นไอดอลเกี่ยวกับด้านจิวเวลรี่แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบอยากให้พี่ปริมแบบสอนงา
สอนงาน
นเนาะแต่ก็
เวลาเราไปขอเขาสอนงานเราต้องทำยังไง
ไหนลองทำซิ
คือเราก็จริงใจแล้วเราก็แบบอยากรักก็ต้องเสี่ยงอะค่ะเราก็แบบ
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียง ยังไม่เกินนะ
ยัง พี่ปริมคะมีอะไรให้พิมช่วยไหมคะ
ไม่มีนะ
อ๋อแล้วงานอันนี้พี่ปริมเสร็จหรือยังคะ ให้พิมช่วยไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ โอเคไม่ช่วยก็ไม่ช่วย
เอายอมเหนื่อยจังอะ
เดี๋ยวยากคือจะบอกว่าเราก็ตื้อนานอยู่อะค่ะ
เฮ้ย ใช่ค่ะ
ซีรีส์เนาะ
ใช
เราต้องดูก็อยากให้แฟนๆลุ้นด้วยว่าเมื่อไหร่เขาจะแบบ
่
ยอมเปิดใจ ยอมเปิดตัวสักที
เฮ้ย
แล้วตอนนี้เขาเริ่มเปิดตัวไหม ตอนนี้ยังเปิดตัวไหม
<laughs>
ก็เปิดตัวอยู่ค่ะ ไม่ใช่
เป็นไงการถ่ายทำต้องบอกว่าเรียกว่าหนักหนามากเลย
จริงๆลูกแก้วสิ่งที่หนักหนาคือน่าจะการกลั้นขำมากค่ะมันยากมากเลยค่ะที่เราจะแบบเล่นกับ
จริงค่ะ
เหมือนพี่ๆที่อยู่ในครอบครัว
ใช่ค่ะพี่มอส
พี่มอสพี่แบงค์พี่ปงพี่เจ
ใช่ ยังมีพีทมีเตโนนอีก
ใช
แล้วพี่ๆนักแสดงที่เข้าซีนด้วยกันก็คือเขาแบบโบ๊ะบะมากคือเข้ามาแล้วแบบ
่ เหมือน ทุกคนเหมือนขุด skill ความเป็นตัวเองหรือลูกเล่นออกมาพร้อมกันแบบแพรวๆมากแล้วเราก็แบบเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วเวลาลูกแก้วขับเหมือนโชก
จริงหนูว่าจะขำเหมือนคนร้องไห้แต่จริงๆคือหนูว่ามีความสุขจนหนูแบบน้ำตาจะไหลเลยอะ
แต่เรียกได้ว่าในกองนี้เนี่ยเขายกให้แก้วเป็นแบบจอมซนจอมแสบ
แหมหนูจะบอกว่าคนอื่นเขาไม่เบานะคะ
แหม
ก็สนุกค่ะแล้วก็จะมีการแบบช็อตฟงช็อต feel
อืม
พูดภาษานู้นภาษานี้ลุกเล่นไปมา
ใช่ค่ะ
ก็สนุกแน่นอน
มาถึงเรื่องที่แฟนอยากรู้บ้างฉากกุ๊กกิ๊กของอันดาลูกแก้วเราจะได้เห็นความหวานความสนุก คนอื่นเขาจะพูดถึงความแซ่บอันนี้คิดว่าคู่นี้น่าจะมาแบบเป็นความรักหวานแหววว่า
หรือว่าจะเป็นการ take care ดูแลที่น่ารักหรือว่าแบบ ความรักที่ อบอุ่นแล้วกันค่ะสำหรับหนูดูอบอุ่น
อืมใช่ค่ะก็ยังมีความแบบว่าไม่ต้องรู้ว่าระหว่างเราเรียกอะไร
แค่วันนี้อันนี้ติดแล้วสิไม่เป็นไร
เรียกได้ว่าวันนี้แฟนๆจะได้แบบว่าจิ้นฟินหรือเปล่า
โอ้ยระดับเรานะคะ Star Hunter เรา
อืม
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะจะมีอะไรให้ทุกคนแบบอุ๊ยน่ารักจังอะไรอย่างงี
ตื่นตาตื่นใจแน่น้อนยิ่งดูก็คือยิ่งยิ้ม
แต่ว่าการันตีความน่ารักเต็ม10ได้เท่าไหร่
อุ๊ยให้ล้าน
10 เต็ม10ให้ล้าน มันก็ล้านล้านล้าน
ล้านล้านล้าน
infinity ไปเลยค่ะ
เรียกได้ว่าแบบว่างานนี้แฟนๆเราแฟนคลับรู้ก็คือจะได้แบบฟินแน่นอน
ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะ
งั้นเราฝากแฟนๆหน่อยให้แบบรอติดตาม
ก็ยังไงฝากซีรีส์เรื่องเพียง ชลา15 มิถุนายนนี้ค่ะทางช่องวัน 31 เวลา 5 ทุ่มนะคะทุกวันเสาร์ค่ะแล้วก็แบบ uncut
สามารถดูแบบ uncut แบบแซ่บๆ ดูแล้วดูอีกได้นะคะทาง
ดูแล้วดูอีก
ไอฉีอีค่ะตอน 5 ทุ่ม 45 นะคะ
ยังไงก็ฝากเพียงชลาลัยแล้วก็น้องพิมพ์กับพี่ปริมด้วยนะคะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
มาถามหน่อยเพิ่งผ่านไปวันเกิดเป็นไงคะ
โอ้
โอ้ สนุกสนานค่ะก็ดีใจที่ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็แฟนๆก็แบบได้มา เต้นมาโยกมาร้องเพลงไปพร้อมกันค่ะก็เป็นวันที่ลูกแก้วจะจดจำไปตลอดเลยค่ะดีใจมาก
หลายคนก็ชมว่าพี่แก้วแบบว่าตอนเล่นกีตาร์เท่มากใช่ไหมตา
อุ๊ยเขาให้หนูไปอยู่หลังเวทีอ่ะ
แล้วได้เห็นไหม
ๆเอาไม่เห็นเหรอ
เห็นในรูปเห็นในคลิปค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สุดยอด
น้องเก่ง
แบบ เก่งจี ไม่ต้องถามก็รู้แล้วไทยปังเลิศเหินปัง
ใช่ปังเลอร์อะ ใช่ปังเลอร์เออ
เอาพูดถึงวันเกิดให้ของขวัญวันเกิดอะไรน้องไปบ้าง
โอ้ยให้ใจ
หนูว่าแล้วคำตอบเนี้ย
ไม่เขาให้อะไรหรือเปล่า
เขาก็ให้ใจอะค่ะ
เขาก็ให้อย่างอื่นด้วยโถเราก็
ก็ให้อย่างอื่นด้วย
พี่หน่อยได้ไหมเนี่ยอยากรู้หลายๆคนก็อยากรู้
บอกเขาไป บอกพี่เขาไปอุ้ย
อุ้ยหนูไม่ขี้เหนียวหนูให้
ให้อะไรบอกมาหน่อยสิบอกให้
เป็นเซตการดูแลตัวเองแล้วกัน
ใช่ก็พี่อันดาก็ ให้รวมกับเพื่อนๆคอสมอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ของที่ลูกแก้วได้ใช้แล้วก็ชื่นชอบอะค่ะ คือ
ของบำรุงตัวค่ะ
พวก
เพราะว่าเราแบบว่าใช้ร่างกายเยอะ
เป็นตัว ฮะ
ไม่หมายถึง
หมายถึงว่าเราทำงานเยอะพี่ก็มันจะหมายถึงแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะทำงานเยอะ
เป็นไงถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะให้อะไรมาก็ชอบหมดค่ะก็ขอบคุณนะคะ
แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาให้ใจถูกใจหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ โอ้ยถูกใจมากเลยค่ะ
ว้า ว
ขออีกได้ไหมคะ
อุ้ยก็ให้ไปทางใจแล้วเอาจากไหนมาให้อ่ะ
ดู
ให้ทั้งใจแล้วรับทั้งใจหรือเปล่า
แล้วก็รับอยู่ค่ะ
แล้วมันยังไแบบแฟนๆไปเยอะมาก ก็โชว์แบบว่าทุก
ค่ะ
skill ที่มี
จริงค่ะเพราะรู้สึกว่า เออเราก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะมันเป็นงานครั้งแรกของเราด้วยแล้วก็มีแฟนๆมามากมายขนาดนี้เลยเราก็รู้สึกว่าอยากจะใช้เวลากับแฟนๆให้ คุ้มค่าที่สุดอยากที่จะทำให้แฟนๆมีความสุขที่สุดค่ะก็ทุก element คือลูกแก้วกับครอบครัวเป็นคนแบบว่าจัดการคิดมาอย่างดีแล้วก็ดีใจที่ผลตอบรับ feedback ดีมากๆค่ะ
แล้วพี่อันดาเห็นน้องเป็นยังไงบ้างพอน้องมา on stage โชว์
อุ้ยคือ
ก็จัดจ้าดาดัด
ใช่ก็คือหนูไม่เลิกร้องสักที จ้าจ้าดาดาประมาณ 10 รอบ
ก็คือวนอยู่
คือลงไปก็ยังจ้าจ้าดาดาอยู่ ก็คือเรียกว่าจึ้งแบบว่าแสงสีเสียงเครื่องดนตรีน้องร้องขึ้นเวทีคือมันแบบ shine bright like diamond นะคะ
กี่เพลงแล้วอ่ะ
คือเราควร
ประทับใจโชว์ไหนที่สุดที่ไม่เอาถ้าไม่ใช่โชว์ที่เราต้องโชว์
หนูชอบ flashlight ไม่ใช่ใช่ไฟส่อง คือที่ turn on flashlight อะค่ะ มันแบบสวย
ก็เหมือนแบบ คือความหมายเพลงมันก็เหมือนกับที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตเลยค่ะ ก็ลูกแก้วก็อยู่ท่ามกลาง flashlight มีทั้งแฟนๆ มีครอบครัวแล้วก็แบบมีครอบครัว Star Hunter มีผู้ใหญ่มากมายนะคะ เป็นเหมือนดาวที่มารวมกันแล้วก็เปล่งประกายไปพร้อมกันนะคะ ก็ดีใจที่ได้จับมือทำตามความฝันกับทุกๆคน กับคนข้าง
ว้ายจู่ๆก็
ๆอะไรอ่ะ
เมื่อกี้แบบว่าแฟนๆอินเตอร์อะก็คือคอมเมนต์มาบอกว่าดีใจมากกับการได้เห็นลูกแก้วดากลับมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อุ้ยก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่ทุกคนรอ
้พวกเราก็ดีใจ
แล้วก็หวังว่า จะ enjoy กับผลงานใหม่ด้วยค่ะ
จะเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีเพิ่ม เพิ่ม
อื
อ่า
ม
เฉลยเลยเหรอ
ให้แฟนๆเราติดตาม
ใช่ค่ะ
รอติดตามค่ะ แต่ว่าพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้ลูกแก้วขอบคุณลูกโลกแล้วก็แฟนคลับด้วยแล้วก็พี่อันดาก็ฝาก
ได้ค่ะก็อยากจะขอบคุณจริงๆรู้สึกขอบคุณทุกวันเลยนะขอบคุณตั้งแต่แบบผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเราพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็ ขอบคุณครอบครัวขอบคุณค่าย Star Hunter Entertainment เพื่อนๆพี่ๆในวงการทุกคนที่ให้ โอกาสแล้วก็ความรู้ประสบการณ์กับเรานะคะแล้วก็ขอบคุณลูกโลกที่อยู่ข้างลูกแก้วชาวอนันต์กมลแล้วก็ฟังพี่อันดาแล้วระหว่างทำอะไรก็ตามค่ะก็จะมีแบบ
คำแนะนำ
เพื่อนบ้านชาเขียวของนุ่นด้อมของน้องแพรวาทุกคนก็คือช่วยกันเป็นครอบครัวกันก็ดีใจมากๆก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อไปค่ะ
ใช่ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเสมอค่ะ
พี่ดาขอบคุณด้อมคู่หน่อยสิอันนั้นกับโม
ยังไงก็ ขอบคุณมากๆนะคะท้องฟ้าของดาแล้วก็ชาวนันกมลแล้วก็ ลูกโลกของลูกแก้ว แล้วความจริงคือพี่ๆแฟนคลับทุกๆคน ที่ support พวกหนูทั้ง อาจจะเป็นเพื่อนคอสมอสเองหรือว่าอะไรอย่างนี้
ใช่แฟนคลับของคอสมอสด้วย
ก็คือน่ารักมากที่พอพวกหนูมีผลงานหรือมีอะไรอย่างเงี้ยคือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันก็คือขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสพวกหนูได้มีโอกาสทำงานที่หนูรักแล้วก็ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ